เพื่อนมาชมผลงานบอนไซนะครับ ตัวนี้เป็นชวนชมโคนคู่นะครับ จะเห็นได้ว่าทำต้นนี้ทำง่ายมากนะครับ ก็คือจัดทำระบบราก แล้วก็ไม้เป็นคู่อย่างเงี้ย แล้วก็เราก็ตัดทดเลยสองฝั่ง นะครับ เมื่อตัดทดสองฝั่งปุ๊บกิ่งเขาจะแตกรายละเอียดออกมา เมื่อแตกรายละเอียดออกมาเราเก็บไว้จนหมดเลยนะครับทำไว้เป็นทรงบูมนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ไม้มันฟู พอกิ่งฟูแล้วเรามาตัดทดอีกรอบหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าแตกขึ้นมานิดนึงเราก็ตัดทดแล้วมันจะแตกสอง นะครับ ทีนี้เราก็มาเข้าลวด อันนี้ก็พอเป็นทรงนะครับ พอเป็นทรงละ ก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ วิธีการสร้างเนาะ ถ้าใครอยากได้ไม้อ้วนๆเตี้ยๆแบบนี้นะครับ แนะนำว่ามันไม่มีวิธีการ ปลูกแบบเร่งรัดนะครับ ก็คือเพื่อนๆไปเลี้ยงให้ต้นลำต้นใหญ่ก่อน เมื่อลำต้นใหญ่เราค่อยมาทำ เนาะ ก็ค่อยๆทำกันไปนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลา ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ